Steve Cannon นะครับพี่ชายของเขาชื่อคุณแรนดี้แคนนอนครับก็เป็นหนึ่งใน ชาวต่างชาติที่หลงรักประเทศไทย แล้วก็อยู่เมืองไทยเล่นดนตรีในโรงแรมที่ มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ แล้วก็ แต่งเพลงแต่งทำนองเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียวให้กับพี่คิมนั่นเองครับ คุณ Steve Cannon ครับ
สตีฟแคนนอนค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่คิมพักแป๊บหนึ่ง
Steve Cannon นี่อยู่เมืองไทยจนไหว้สวยมีเมียไทยใช่ไหม
<laughs> มีเมียไทยหรือเปล่า
ใช่ไหมมีเมียเป็นคนไทยใช่ไหม
ถามสิ
Your wife is Thai right ใช่ครับเห็นไหมคะไหว้สวยขนาดนี้ต้องไม่นั่งสอนไหว้นอนสอนไหว้ จะเชื่อฟังที่สุดตอนนั้น คุณโก้ดิฉันถามสักนิดหนึ่งคือถามต่อหน้าสาธารณชนจะดีจะได้คำตอบที่แท้จริงนะคะ ทำไมพวก แก๊งเครื่องเป่ามัน มันมันหน้าเหมือนณเดชน์มีไหม หน้าเหมือนหมากปริญอะไรเงี้ย แล้วที่ดิฉันเห็นเป็นเหมือนหมากที่คายแล้วอะ
เขาชมกำลังชมคุณสตีฟอยู่นะครับ
ฮะ
พี่คิมจะยิ้มใหญ่เลย
ยิ้มใหญ่เลยอะ หลอกด่าไม่รู้เรื่องเลยยิ้มใหญ่ ชอบตรงนี้แหละค่ะเวลาฝรั่งมาเมืองไทยก็เยอะเวลาเราจะจะด่าฝรั่งเราก็จ้าจ้า ก็ไปเป็นเป็นคนไทยเนี่ยได้เปรียบนะ การที่เราเป็นประเทศที่เป็นชาวไทยอยู่ในประเทศที่เรียกว่าสยามเมืองยิ้มเวลาเราด่าก็ไม่มีใครรู้ เรายิ้มไปแล้วก็ แล้วพวกเราก็ขำกันเองนะคะ อันนี้เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของประเทศไทย วันนี้คุณโก้บอกให้ดิฉันนะสำรวมกายวาจาใจ ลงไปต้องโดนว่าแน่ๆ แต่งตัวก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยไม่โป๊ะพูดจาเรียบร้อยไม่โป๊ะโอเคเดี๋ยวสักครู่เจอกันค่ะ
ครับคุณเจนนิเฟอร์คิมครับ เรียกว่ามาเติมเต็มให้